สวัสดีครับอยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละสามนะครับรถพ่วง มันลื่น มันลื่นครับ โอ้ ยังยาบ นู่นมันไปติดตรงนู้นครับ ถ้าได้ เคลียร์ออกนิดหนึ่งนะ ว่าขึ้นเลย โอ้เดินยากอีก มา มองมาเห็นรถพ่วงขึ้นไม่ไหวครับ เลยวิ่งมา นี่ได้ดินรองไปได้นะ รองตรงหลุม โอ้ โอ้ เฮ้อ เริ่มใหม่ครับ เพื่อ สู้ขัดใจครับสู้ขัดใจ อืม ไม่ไหวไม่ไหวท้อแท้แล้วท้อแท้แล้ว ถนนปราบเซียนอย่างนี้เลยครับ มีแต่ลื่นกับลื่น เรามาดูฝั่งนี้บ้างครับ โอ้ โอ้ไอ้นี่ข้างๆไม่รู้คนอะไรมาหรอก โอ้ยางยับครับ นี่ คนล้างล้อเตรียมทำใจเลยครับ มันลื่นถ้าข้างหน้าไม่ลื่นก็ขึ้นไหวแล้วนะครับ มันต้องเจอผมครับแบบนี้ ถึงจะเอาอยู่ครับ นี่ รอแมคโครก็ กว่าจะแมคโครจะมาให้นะครับ รออีกนาน นอนฝันกลางวันไปก่อน ไม่ค่อยอยากจะเดินเลยนะครับโอ้ ฝั่งนู้นก็มา ที่จะใส่ อะไรนะ สันไทย แผ่นสันไทยมาแล้วมาเป็น ม้วนเลย ไม่มีคันไหนเข้าได้ครับ รอแต่แมคโคร คือต้องหาดินแห้งมาใส่แล้วนะครับ หน้าแบบนี้น่าจะ เอารถไถมานะครับ มาคอยทำทางให้ ไปป๋า พิจารณาดูสิฮะ ถ่ายถ่ายคลิป ถ่ายเอาตังค์ ใช่ใช่
โยกค่อยถ้าโยกแรงขึ้นไปแล้ว
ขึ้นแล้ว เมื่อกี้มัน
คุณรถ
เมื่อกี้มันเกือบขึ้นแล้วนะ
รถให้ตัวได้ขนาดนี้ไม่ขึ้นได้ไงมันจะไม่ขึ้น
นั่นแหละ
ล้อหน้ามันไม่ได้จมนะมันจมคู่นี้
ใช่
มันติดสันนะมันขึ้นสันพร้อมกันสองสามล้อเลยนะ
ครับ
หมดจะขึ้นอยู่แล้วนะเมื่อกี้
ใช่มันจะขึ้นแล้ว กลับกลายต้องเริ่มใหม่
เริ่มใหม่
ใช่
พอจะขึ้นหยุด
หยุด
จริงๆมันต้องถอยหลังมาถอยหลังมาเสร็จแล้วก็ล็อกไว้ล็อกไว้เสร็จแล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้า แล้วก็พุ่งพวดพวดสองทีขึ้นแล้ว
ใช่อันนี้น่าจะเกียร์สองมั่งขึ้นนี่ มันต้องสามสี่เลยเนาะ
ไม่ขึ้นสามสี่ไม่ขึ้นรอบมันจัด
นี่ โอ้
นี่เนี่ยขึ้นเนี่ยเกียร์เกียร์เกียร์ไอ้พวกนี้เกียร์หนึ่งอย่างเดียว
นี่
มันเป็นไฟฟ้า
อ๋อ
เกียร์สองแล้วรอบมันจัด
นี่
มันจะขึ้นอยู่แล้วเมื่อกี้ยืนนั่งมองอยู่
ใช่ <laughs>
โอ้นั่งหลับมาครูบา นั่งทำอะไรอ่ะ
นั่งพิจารณาไง
ฮะ ใครรื้อแบบเลย
ลืมเลย นั่งพิจารณาก่อน
รื้อแบบแล้วทำอะไรกันต่อละทีนี้ กลับ
กับถิ่นฐาน
ถ้าเป็นลุงก็ขึ้นอยู่แล้ว
อืม
เอาแมคโครดึงไปหน้าเอา
อืม
ดึงมาข้างหลังเนี่ยเยินหมดเลยของผมฉีกหมดเลยเนี่ย มันตรงเหล็กเสียบ ผมเอาเหล็กเสียบไม่ใช่ไหมล่ะให้แมคโครดึงฉีกหมด
อืม
ไอ้ตัวนี้มันรับน้ำหนักไม่ได้ไอ้ตัวสูงนั่น
เดี๋ยวให้แกดัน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 จากข้างหลังดันดันไปข้างหน้าก่อนให้มันมันหลุด
เออ ให้มันขึ้นสันตรงนี้เข้าไป
ให้มันขึ้นตัวนี้ก่อนแล้วก็ตั้งลำใหม่
อืม
ก็เกี่ยวมาดันมันก็ได้อยู่
เราขับไปนาเลยไปได้หมด
ฮะ
ไปนาเลยไป
ครับยกกันได้ก็ดันดันไปดันมาแล้ว
ได้
ดันได้ถ้าดันได้มันก็ดันไปกลับได้ดันไปมันก็ไปได้หมดแหละถ้าดันน่ะ
แต่ผมไปมันมันติดหม้องแก่งหม้องนั้น มันลึกหม้อง
งานนี้ก็รอแมคโคร
ดันดับเดียว
ดันตูด
ดันแล้วก็ประคองไปเรื่อยๆแหละ
เขารื้อรื้อแล้วนะครับ
แล้วคือทางนี้จะลงน้ำ
อืม
เราไม่ได้กล้าลงไปมันลื่นใช่ไหมล่ะ
แล้วก็ คนงานก็น่าจะย้ายออกไปเหมือนกันนะครับ
เราก็เบียดฝั่งโน้นเราเหยียบตรงนี้มันยุบเพราะตรงนั้นประจำ
ถ้าได้รื้อแล้ว
จะแน่นคอยเสาวิ่งตลอด
เอาไปบ้านสักแผ่นมั้ง
เพราะยังไงเข้ามาแล้วก็ต้องไปอะ
เกี่ยวกับ
แต่จริงๆแล้วผมว่าเข้าไปทางนู้นมันจะง่ายกว่า
อืมมันแข็งกว่านะของ
มันแข็งกว่ามันไม่มันไม่มันไม่ลื่นไง ถึงตรงไหนที่มันลึกมันมีน้ำก็จริงมันมีน้ำแต่เราไปได้ไง เพราะดินมันแข็ง ทางเนี้ยเขาเพิ่งจะถม เนี่ยข้างหน้าตรงที่คนเดินเนี่ยเขาเพิ่งจะเกลี่ยถมไปเงี้ย แล้วทีนี้พอโดนฝนโดนอะไรเขา โดน
เดินหน้า การเดินหน้าก่อนนะก็ไป ต้องตั้งลำใหม่
โอ้ผมว่าพวกพันตัง
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
วันเอาหาไปคืนก็ต้องเข้าไป
ก็เมื่อเช้าก็มีรถ รถที่ว่า ลื่นเหมือนกันครับ ออกไม่ได้แมคโครเลยต้องมาช่วย รถรถเฮี้ยมหกล้อ ออกไม่ได้เมื่อเช้าไม่ได้ถ่าย ไม่ทันครับ รถ เครนก็ไปไม่ได้ลื่น หน้าสะบัดออกข้างเลย แล้วคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ